จากกรณีที่นักร้องลูกทุ่งสาวอย่างกระต่ายพรรณนิภาค่ะได้มีการออกมาโพสต์จบความสัมพันธ์กับสามีอย่างครูไพบูลย์แสงเดือนนะคะเธอเธอเหมือนว่าจะออกมาโพสต์ผ่านทาง Facebook เนาะเป็นการที่ออกมาโพสต์ในพื้นที่ส่วนตัวค่ะซึ่งเธอเนี่ยบอกว่าอยากจะขอชี้แจงเรื่องกระต่ายแล้วก็อาจารย์ไพบูลย์เรื่องนี้เนี่ยกระต่ายแล้วก็อาจารย์ไพบูลย์เราตัดสินใจแยกทางกันเรามีการเปลี่ยนสถานะจากสามีภรรยามาเป็นพ่อแล้วก็แม่ของลูกค่ะเราพยายามที่จะปรับเปลี่ยนแก้ไขความบกพร่องของกันและกันคือปรับมาโดยตลอดแหละแต่ว่าเราสองคนคุยกันละมีการพูดคุยกันละตกลงกันละมีความคิดเห็นที่ตรงกันแล้วก็ทบทวนเรื่องนี้มาอย่างดีแล้วแหละต่อจากนี้หนูจะขอสร้างสรรค์ผลงานเพลงต่อไปรวมถึงขอทำหน้าที่แม่ให้เต็มที่ขอบพระคุณมากๆค่ะถ้าหากว่ามีการย้อนนะคุณผู้ชมค่ะย้อนไปสัก เมื่อประมาณเออไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนาะก็คือตอนที่กระต่ายเนี่ยค่ะเขาไปออกรายการไมค์ทองคำซีซั่นที่แปดกระต่ายเขาก็มีการได้รับเชิญไปในรายการพอหลังจากที่ร้องเพลงแสดงอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็มีการให้ commentator เนี่ยคอมเมนต์ซึ่งตอนนั้นกระต่ายโดนครูสลาคอมเมนต์ด้วยนะคะครูสลาบอกว่าต้องดีใจกับกระต่ายแล้วก็ทีมงานนะลูกคือเหมือนว่าเป็นการถือกำเนิดของศิลปินที่ชื่อว่ากระต่ายพรรณนิภามันเป็นเหมือนรูปแบบใหม่ของการแจ้งเกิดในวงการเพลงลูกทุ่งยุคใหม่การที่กระต่ายแล้วก็ทีมงานมาก็เป็นการนำเสนอบทเพลงลูกทุ่งร่วมสมัยในยุคสมัยนี้ด้วยนะซึ่งน่าชื่นชมมากกับกระแสตอบรับแล้วก็อย่างไรก็ตามนะอยากจะให้กระต่ายนะได้ใช้โอกาสตรงนี้นะลูกเราอาจจะต้องคำนึงถึงสังคมในการดูแลสังคมเพราะว่าเราเนี่ยได้กระแสตอบรับจากสังคมแล้วนั่นหมายความว่าบทเพลงที่เราจะร้องในวันที่เราประสบความสำเร็จเนี่ยอาจจะต้อง มีการคำนึงถึงสังคมมากขึ้นดูแลสังคมมากขึ้นเพราะเราได้ความดังจากพลังสังคมมาแล้วถึงเวลาที่เราจะต้องดูแลสังคมในหน้าที่ของศิลปินฝากไว้ด้วยนะครับชื่นชมนะครับแน่นอนค่ะว่าพอครูสลาพูดแบบนี้ใช่ไหมคะชาวเน็ตก็เลยพากันโยงว่าเอ๊ะตอนนั้นเนี่ยครูสลาอาจจะรู้เรื่องตอนที่มีข่าวประเด็นแบบเป็นประเด็นใหม่ๆเป็นประเด็นแรกๆในตอนนั้นที่มีข่าวกับครูไพบูลย์อยู่แล้วหรือเปล่าก็เลยเตือนเป็นนัยๆว่าเนี่ยให้หยุดตั้งแต่ตอนนั้นซะนั่นเองค่ะ